เคยดูบิลค่าไฟแล้วสงสัยกันไหมคะว่าตัวเลขพวกนี้มาจากไหน ทำไมค่าไฟบางเดือนแพงขึ้น ทั้งๆที่เราใช้ไฟเท่าเดิม หรือบางเดือนใช้ไฟเพิ่มขึ้น แต่ค่าไฟกลับไม่ได้เพิ่มมากเท่าที่คิด
Y WORLD
ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูกันก่อนค่ะว่าค่าไฟที่เราจ่ายในแต่ละเดือนประกอบไปด้วยค่าอะไรบ้าง โดยหลักๆแล้วนะคะ ค่าไฟที่เรียกเก็บจากผู้ใช้ไฟฟ้า จะแบ่งออกเป็น 4 ส่วนสำคัญค่ะ ได้แก่ 1. ค่ะ ค่าไฟฟ้าฐาน เป็นค่าที่คิดมาจากต้นทุนการผลิตไฟฟ้าค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับประเภทของผู้ใช้ไฟ การไฟฟ้าค่ะได้แบ่งผู้ใช้ไฟออกเป็น 8 กลุ่มค่ะ เช่น บ้านอยู่อาศัย กิจการขนาดเล็กขนาดใหญ่ องค์กรไม่แสวงหากำไรและอื่นๆ อัตราค่าไฟของแต่ละกลุ่มนะคะ ก็จะไม่เท่ากันค่ะ เพราะแต่ละประเภทนะคะ ก็มีลักษณะการใช้ไฟที่แตกต่างกันค่ะ ซึ่งการคำนวณค่าไฟฟ้าฐานนะคะ จะมีสูตรดังนี้ค่ะ ค่าไฟฟ้าฐานเท่ากับจำนวนหน่วยที่ใช้กิโลวัตต์ คูณด้วยอัตราค่าไฟฟ้าต่อหน่วย 2 ค่ะ ค่าบริการนะคะ ค่าบริการนี้จะครอบคลุมค่าใช้จ่ายด้านการจดหน่วยไฟฟ้า การออกบิล และระบบรับชำระเงิน ซึ่งโดยทั่วไปแล้วนะคะ ค่าบริการจะมีอัตราคงที่ แต่ในบางกรณีค่ะ อาจผันแปรไปตามจำนวนหน่วยไฟที่ใช้ค่ะ 3 นะคะ ค่า FT ค่ะ หรือค่าไฟฟ้าผันแปรค่ะ เป็นค่าที่ปรับขึ้นลงตามต้นทุนเชื้อเพลิง และการจัดซื้อไฟฟ้า ค่าตัวนี้นะคะ จะถูกปรับเปลี่ยนทุก 4 เดือน ตามต้นทุนจริงของเชื้อเพลิงที่ใช้ผลิตไฟฟ้าค่ะ ถือเป็นตัวแปรที่ส่งผลต่อค่าไฟของเรามากที่สุด และ 4 นะคะ ภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ VAT 7% ค่ะ นอกจากค่าไฟฟ้าฐานและค่า FT แล้ว ผู้ใช้ไฟฟ้าทุกคนจะต้องชำระภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% จาก 4 องค์ประกอบของค่าไฟนะคะ เราสามารถเห็นได้ว่าค่า FT ค่ะ เป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อค่าไฟมากที่สุด ค่า FT นะคะ จะขึ้นหรือลงนั้นขึ้นอยู่กับต้นทุนที่ใช้ผลิตไฟฟ้า โดยมีองค์ประกอบหลักดังนี้ค่ะ 1 นะคะ ค่าเชื้อเพลิงฐานค่ะ Base Fuel Cost หรือ BFC ค่ะ เป็นต้นทุนของเชื้อเพลิงที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้า เช่นก๊าซธรรมชาติถ่านหินน้ำมันและอื่นๆ หากราคาพลังงานโลกสูงขึ้น ค่า FT ก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยค่ะ 2 นะคะ ต้นทุนซื้อไฟฟ้าจากเอกชนค่ะ กฟผ.นะคะ ต้องซื้อไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าเอกชน และประเทศเพื่อนบ้านค่ะ เพื่อนำมาจ่ายให้กับประชาชน 3 นะคะ ภาระจากงวดก่อนหน้าค่ะ Accumulate Factor หรือ AF ค่ะ หากงวดก่อนหน้านี้นะคะ ค่า FT ถูกเรียกเก็บต่ำเกินไป ก็ต้องเพิ่มขึ้นในงวดปัจจุบัน หรือหากเรียกเก็บเกินก็อาจมีการปรับลดลงค่ะ 4 ค่ะ นโยบายของรัฐนะคะ บางครั้งค่ะ รัฐบาลอาจมีนโยบายช่วยเหลือประชาชน เช่น ตรึงค่า FT ไว้ แต่อาจต้องนำภาระต้นทุนไปชดเชยในภายหลังค่ะ ค่า FT ค่ะ จะถูกปรับเปลี่ยนทุก 4 เดือนตามการประเมินของกกพ.หรือคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานค่ะ เพื่อให้สะท้อนต้นทุนการผลิตที่แท้จริง และเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะคะ เรามาดูตัวอย่างการคำนวณค่าไฟกันค่ะ สมมุตินะคะว่าเราใช้ไฟฟ้า 300 หน่วย และมีอัตราค่าไฟฟ้าฐานที่ 4 บาทต่อหน่วย ก็จะคิดได้ดังนี้ค่ะ 1 ค่ะ ค่าไฟฟ้าฐานนะคะ ก็จะนำ 300 คูณกับ 4 ค่ะ เท่ากับ 1,200 บาท 2 นะคะ ค่า FT ค่ะ 300 จะคูณกับ 0.36 เท่ากับ 108 บาท 3 นะคะ ค่าบริการ 38.22 บาทนะคะ เป็นค่าบริการมาตรฐานค่ะ และ 4 นะคะ ภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% ค่ะ ก็จะได้เป็น 1,200 บวก 108 บวก 38.22 คูณด้วย 7% จะเท่ากับ 93.63 บาทค่ะ รวมค่าไฟที่ต้องจ่ายนะคะ ก็คือ 1 ค่าไฟฟ้าฐาน 1,200 บาท 2 ค่า FT 108 บาท 3 ค่าบริการ 38.22 บาท และ 4 ค่ะ ค่า VAT 7% 93.63 บาท เท่ากับว่าเราต้องจ่ายค่าไฟในครั้งนี้ 1,439.85 บาทค่ะ ซึ่งค่าไฟที่เราต้องจ่ายทุกเดือนนะคะ ไม่ได้มีแค่ค่าไฟฟ้าฐาน แต่ยังมีค่า FT ค่าบริการและ VAT 7% ซึ่งส่งผลให้ยอดค่าไฟแต่ละเดือนแตกต่างกันค่ะ ถ้าค่า FT ขึ้น ค่าไฟฟ้าที่เราจ่ายก็จะเพิ่มขึ้น แม้ว่าปริมาณการใช้ไฟจะเท่าเดิม แต่ถ้าค่า FT ลดลง ค่าไฟก็อาจลดลง แม้ว่าเราจะใช้ไฟมากขึ้น ค่าบริการและภาษีมูลค่าเพิ่มเป็นอัตราคงที่ที่ถูกคิดรวมในบิลทุกเดือนค่ะ ในตอนต่อไปนะคะ YWORLD ค่ะ จะพาไปดูว่าต้นทุนของค่าไฟฟ้ามาจากไหน และทำไมพลังงานบางประเภทถึงถูกกว่าหรือแพงกว่าไฟฟ้า ตามชมกันได้ในสัปดาห์หน้านะคะ
Wide World.